แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก
กินเยอะมากสองจานแล้วนะ
พี่บอกว่าชอบนะจ๊ะ
เอ้า สวัสดีครับคุณเพลิน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
จ้ะ
ดีครับ
อืม
คุณเพลินทานอะไรมาหรือยังจ๊ะทานด้วยกันก่อนจ้ะ
ฉันทานมาแล้วเรียบร้อย ตามสบายเลยจ้ะ
โอ้ย แต่เอ๊ะ วันนี้พราวไม่ได้มาด้วยเหรอจ๊ะ
ตอนแรกพาวลางานสองสามวันไปเยี่ยมพ่อที่ไม่สบาย แต่นี่น่าจะต้องลาเพิ่มหลายวันเลยแหละ
ทำไมล่ะครับ
ระหว่างทางกลับบ้าน เกิดอุบัติเหตุนะ
แล้วพลาเป็นอะไรมากไหมครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ ไม่ต้องเป็นห่วงกัน
แล้วที่คุณเพลินมาที่นี่มีธุระอะไรกับพวกผมไหมครับ
ฉันจะมาถามเรื่องเดินสายว่ามีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ
เรื่องเดินสายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นแฟนเพลงซื้อตั๋วไม่ทัน แล้วก็ปัญหาเรื่องการทะเลาะของหางเครื่องครับ แต่ผมเชื่อว่าพี่อุ๊ดเอาอยู่ครับ
เยี่ยมมากค่ะพี่อู๊ด
เป็นธรรมดาครับคุณเพลินปัญหามันมาพร้อมกับชื่อเสียงครับก็ตอนนี้ไอ้กรมันเป็นถึงเป็นเอ๊ะหนังสือพิมพ์ไอ้กรว่าอะไรนะ
นักร้องหน้าหยกเสียงอ้อน
ปกรณ์พรพิรุณรุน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  คุณเพลินเนี่ยหางานมาเพิ่มให้มันเยอะๆเลยครับไอ้กรมันชอบ
ก่อนไหวหรือเปล่า ฉันจะได้หางานเพิ่มให้อีก ก่อนจะออกอัลบั้มสองกัน
ผมไหวนะครับ จริงๆผมแล้วแต่พี่อู๊ดกับคุณเพลินจะเห็นสมควรเลยครับ คุณเพลินครับ ถ้าเกิดสองสามวันนี้ไม่มีงาน ผมอยากจะขออนุญาตกลับไปเยี่ยมแม่กับพี่พาที่บ้านครับ
เอาสิ เดี๋ยวฉันให้พี่อู๊ดหารถให้ด้วย
ได้ครับผมจัดการให้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พราวลูก พราว พ่อ พ่อเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
แล้วนี่หน้าลูกไปโดนอะไรมา
ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุจ้ะพ่อ
แล้วลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ็บหน้าผากนิดหน่อยจ้ะ
เอาแล้ว พ่อนิพนธ์เป็นยังไงบ้าง
พี่นิพนธ์แขนกับขาหัก แต่หมอบอกไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจ้ะ
งั้น ลูกไม่ต้องห่วงพ่อหรอกนะ ไปดูแลคู่หมั้นของลูกเถอะ
มาลูก
ขอบคุณจ้า
แม่ ของชอบใช่ไหม <laughs> ดีแล้วกินเยอะๆลูก
สวัสดีจ้า
ก่อน
ก่อน ว่างเหรอถึงมาได้เนี่ย
พอดีว่างสองสามวันจ้ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมพี่กับแม่ แล้วแม่เป็นไงบ้างจ๊ะ หาคนมาช่วยดูแลพี่พาดได้หรือยัง
โอ้ยหายากลูกแต่ไม่เป็นไร แม่ว่าแม่ดูแลพาดเองดีกว่า
ฉันก็ไม่อยากให้แม่เหนื่อยนะจ๊ะ ฉันก็อยากให้มีคนมาแบ่งเบาภาระแม่บ้าง แล้วพี่พาดล่ะ
ขาพี่ก็เริ่มมีแรงขึ้นบ้างแล้วล่ะ แต่ก็ต้องฝึกอีกนานกว่าจะกลับมาเดินได้
แม่พี่กุล
จ้า
นี่ฉันได้ยาดีมา บ้านโน้นน่ะเขาบอกว่ากินดีนักแหละ เดี๋ยวลองเอาไปต้มให้เจ้าพาดมากินนะเผื่อจะดีขึ้น
ขอบใจจ้า
ขอบคุณจ้า
เอ้าไอ้ โอ๊ยไอ้คุณไอ้เองโอ๊ย ฉันจะเรียกว่าอะไรดีเนี่ย
ป้าเรียกเหมือนเดิมก็ได้จ้า
เออ เออแล้วเองอะไปยังไงมายังไงเนี่ย
ฉันว่างสองสามวันจ้ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมพี่กับแม่ แล้วก็กะว่าจะไปเยี่ยมกำนันแสงด้วยนะจ๊ะ แม่รู้หรือยังว่ากำนันแสงไม่สบายนะจ๊ะ
รู้แล้วลูก นี่ก็ว่าจะไปเยี่ยมอยู่กำนันแสงเขาก็ช่วยเราเยอะมากเลยนะ
แม่พี่กุล
สวัสดีครับกำนันพอดีผมกับแม่มาเยี่ยมครับ
ฉันทำกับข้าวมาฝาก เป็นยังไงบ้าง ดูสู้ไปนะ พี่นิดเขาฝากมาเยี่ยมด้วยนะ เขาบอกว่า ให้กำนันเนี่ยนอนพักมากๆ อย่าเพิ่งทำงานหนัก แล้วก็ทานยาให้ตรงเวลาด้วย
ขอบใจแม่พี่กุลมากนะ แล้วก็ฝากขอบใจแม่นิดด้วย แล้วนี่ไปยังไงมายังไง ไม่ต้องไปร้องเพลงเหรอ
เอ่อ ช่วงนี้ผมว่างครับ ก็เลยกลับบ้านมาเยี่ยมแม่กับพี่ภาค พอทราบข่าวก็เลยรีบมาเยี่ยมกำนันครับ
อืมเอานี่จะกลับเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ครับ
วันนี้ไม่มีใครมาเฝ้ากำนันเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวลูกๆฉันก็คงมาแล้วล่ะ
แม่จ๊ะ ฉันว่าจะไปเยี่ยมแสงพราวกับนิพนธ์หน่อยจ้ะ อย่างนั้นก็เคยรู้จักกัน
เอาสิ เดี๋ยวแม่นั่งรอนี่แหละ
พี่พยาบาลครับ พอดีผมจะมาเยี่ยมเพื่อนผมแต่ไม่ทราบว่าห้องไหนครับ
ค่ะ ปกรณ์พรรุณ อืมเธอ อุ๊ย คุณประกรณ์ ขอ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ
ได้ครับ
เออ ชื่อเพื่อนคุณชื่ออะไรอะคะ
ชื่อแสงพราวศรีสุวรรณครับ
ค่ะ ไม่มีคนไข้ชื่อนี้นะคะ
แล้ว คุณนิพนธ์ล่ะครับมีไหมครับ
รอสักครู่นะคะ
พี่นิพนธ์กินยาก่อนนะคะ เก่งมากค่ะ
พี่อยากให้น้องพาวอยู่ดูแลพี่อย่างนี้ตลอดไปจัง มันพอจะมีทางเป็นไปได้ไหมครับ
พราวก็อยากดูแลพี่นิพนธ์ไปตลอดนะคะ แต่ พราวยังอยากทำงานอย่างไม่มีกังวลไปก่อน พี่นิพนธ์เข้าใจพราวใช่ไหมคะ
พี่เข้าใจครับ แต่พี่ก็หวังนะ ว่าถ้าวันหนึ่งน้องพาวเปิดใจเมื่อไหร่ จะพิจารณาพี่เป็นคนแรกนะครับ
ค่ะ พราวสัญญา
อย่า เธออย่าปิดบังฉัน เพราะว่ามันอาจทำให้ฉันเข้าใจเธอผิด อย่าให้ความรักนั้นกระทบกระเทือนย้ำเตือนให้คิด ปิดบังเท่าไรยิ่งทรมานหัวใจ เหตุ คงเกิดจากวันนั้น เขาเข้ามาเกี่ยวพันเธอนั้นก็มีเยื่อใย ตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้ตัวดี เห็นเธอเปลี่ยนไป สบตาครั้งใดยิ่งดูเหมือนคนห่างไกล แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลก แตกสลาย ไม่มีวันเหมือนเดิม ไรอ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวง ใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา